ช้างที่นิสัยดีครับของพ่อคุณแม่ ฮะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ค้าขายร่ำรวยครับกลับมาไลฟ์สดขายผลไม้ให้น้องตุลาได้กินผลไม้อีกครั้งหนึ่ง ครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาหันหลัง
Happy birthday to you.
หัวหายแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to ตุลานะคะ
ภาพเหตุการณ์ที่จะได้รับชม
หลังจากนี้
ถัดจากนี
จะเป็นนาทีระทึก
้ เป็นนาทีระทึกเอาผูกแขน
มีอีก เดี๋ยวดูตอบคุณแม่ในเม้นต์ค่ะ
เอาบอกเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะ
นี่ได้เทียนในจัง
เอาตุลามาเป่าก่อน
ฮะเทียบกับไอ้ตุลามาเป่าเหรอเนาะ
ตุลาถ้าได้เป่าเทียนเลย
เอาตัวไหนก่อนเอาแม่เขาก่อนบอก
เอาตุลามาเป่าเรียกเอาตุลามาเป่าเทียนก่อน
เอาตุลามาเป่าก่อน นะ
ตัวเองเมื่อกี้มีของคุณแม่ชิ้นไหมคะหน้าไลฟ์
ไปเตรียมถ่าย แม่ชิ้นเรียบร้อยแล้วทั้งหมดอ่ะ3,700
แม่แจ้งตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
แจ้งแล้ว
แสดงว่า บวกอยู่ในนั้นโอเคค่ะ
3,700 คะแนน เอาละครับท่านผู้ชมเตรียมตัวดูนะทีระทึกเดี๋ยวปล่อยหมดเลยนะ
ได้บอ
ได้สิไปอย่าง
เป่าเทียนกันบ่เอาตุลาเป่าเทียนกันซะเราจะเอาเทียนออก
เจ้ากับก้อย มีหน้ามา
เล็กเอาตุลามาเป่าเทียนก่อน เพิ่นสิไปเอามีนา
บ่มา
แม่บ่มากับบ่มา
เอา
เอา
เอา เอา
บ่เป็นหยังดอกแม่เขาปล่อยเลย
สร้าง เอาปล่อยเลยเป็นเอา
เป่ากัน
<laughs> แม่บ่เป็นหยังดอกแม่ปล่อยให้กินเลย
เป่าเทียนก่อนไหมจะเอาเทียน
เป่าก่อนอีหละถ่ายคลิปใช่ไหม
เดี๋ยวไปยังไอ้ ตะกี้ผมกับขี่ เล่น
บ่เป็นหยังแม่นั่น
ไปเป่าเทียนทำไมตุลา
เล็กให้ตุลาเป่าเทียนแน่ เอามือ
จับมือจับมือจับมือเป่า
เป่าเทียน
ไปใส่
เป่า เย
หยุด
เอ้
ตุลาหาย
เอา
บ่กินสิบ่กวนคน
เด่นแล้ว
เตียงจะพังนี่แล้ว
จะไปหารถ
หาคนหาคน
ไปใส่มาพี่มา
จะไปหาคน
มาพี่ลามา
เอ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
คนใหม่
มักผู้ใดมักบ่งหัวมันนี่ไหม
คนใหม่ คนใหม่ กินแปลกๆ
มักอ๋อเขามักคน อ๋อ
เขามากินแปลกๆ เอา คนสิบ่ได้กินน้ำสร้างติจังค่อยสิพากิน
เจ็บบ่หล่น
ไปติดคนแล้วล่าสุด
พี่
มันมากินนี่แล้ว
มาพี่
ตื่นเทียน
มาพี่นี่กินเอา
ตื่นเทียนโอ้หัวชอบมากเทียนเล่มนี้ มากินนี่ล่ะกิน เป็นภาพที่
ยังไม่ให้กินกิน
มันยังไม่เห็นกินเผากินนี่แหละ
เอ๊ะ
มากัน
เสียงแอ๊กแอ๊กดีไหมคิดหอดตอนนั้นลิ้นเลยเนาะ
ไปกินไป
พวกขาเราไปอยู่สุ่มเจ้าเนี่ยเขา หยอกกันมึงบนหนึ่งจริง
ไปกิน
มักคนนี่แล้ว
พ่อก็ไปจับกับแอ๊กแอ๊ก
ยังอีก
ไปอย่าง
มันก็มันเลยงานมันเกิดชื่นใจแล้ว
เอากระบะแล้วไม่ต้องเช่น ขอเรากระบะไม่ได้ เอาเดี๋ยวเอาไปเป่าเค้กมันเกิด FC เดี๋ยวเอาเรียนนี้เลย
เล่นใหญ่มาก
ขอเรากระบะไปแล้ว อ่ะแล้วก็
ยังอีกอยู่
ได้ได้ค่ะ
ไป
ลูกสาวเว้ย
มักคนมักคน
มาพี่
มักคน
เดี๋ยวนะ
บ่กินเลยเป่าคน
เป่าคนตุลา
มันเกิดจากของได้แต่แหม่
เล่นน้ำข้นพุ่นแล้ว
มักคนสั่ง
มักเล่น
มักปล่อยมากบ่ไปใส่แลนหาแต่พี่อุ่น
มักผู้ชายพร้อมพุ่นไปพุ่น ไปพุ่นเลย
ถอยมา
ไปหาผู้ชายพุ่น
อุตว่าหนาเนาะ
มักผู้ชายไปหาผู้ชาย
ไอเตีย
ส่วนพี่สาวกับแม่นี่ กินอย่างเดียวครับได้โอกาส เป่าได้ถึง10 ขวบ
โอ้ย
ผูกงวงตุลาอีก
เตรียม
500คะแนนนี่
42ใช่ไหมคะ
ใช่
42
สองคุณแม่ตุนตุน สาธุครับ
เดี๋ยวมืออื่นกับเป้าอีก
โอ้ยกินจะ
จัดให้อีกรอบเลย
จ้ามืออื่นก็จัด
เรียน
แม่เพิ่นอันนี้ให้อยู่อุ้ย จับบ่จับอันนี้เลยบ่
ฮะ ครับอีหยัง
จับเลข
ฮะ
จับตัวเลข
โอ้แมนแมนแมนตัวเด็กตัวนี้ใส่
ไปใส่จะไปใส่ไปหาพี่หัวสิ
อุ้ยมันบ่มีเอาบ่มีปิงปองเอากระดาษเหรอ
อีเสียงหอม
หรือเขียนใส่
เขียนใส่กระดาษอะไรครับ
เขียนใส่หน่วยบักแตง
ปลาลูกปลา
เขียนใส่หน่วยบักแตงบ่
สร้างจะกิน
เอาอย่างกระตะปูเขียน
สีไง
จับซื้อ
จับซื่อๆบ่ได้ให้กิน
ไปเบ็ดไปเบ็ดไป
ไปไหนอะ
มันมากินแล้วบ่ได้
มันหมักข้นแห้งสั่ง หมักข้นแห้งพี่น้อง สั่งหมักข้น หายาก หายากนะครับสารชอบคน ทำไม
เปลี่ยนแล้ว
ฮะทำไมไอ้โหนเป็นอย่างเงี้ย โน่นี่สั่งสร้างคนเลย ไอ้โน่นี่ว่ามันสั่งมาคนเลยพี่น้อง สั่งข่อยหน้าโน่นี่สั่งสร้างคนเลย
เขานึกถึงตอนเจ้าของภาพไปขายยูมูนนี่ หัว อุ้ยอุ้ย
ปลาลูกปลาปลาเออ
ให้เขาที่ไหน
มาแล้ว
ก็คือ
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย
บดกินได้ปะไปเล่นน้องคนอย่างเดียว
ไอเต้มาไอเต้มาไอเต้
มาไอเต้ปะ เต้โอ้ มาคนรอป่ะลูก นี่ก็มากนี่ไหมตัวน้อยนี่ไหม
<laughs> ไม่เตะ
ไม่เต้นี่ไหมไม่ไอหัวนี่ไหม
ได้รุ่นซ้อมเต้นจังไหนเป็นยัง
โอ้ไปจับนมเขาไปนอนเขาก็ได้มาก
เขาสอนกันเต้นอยู่บ่
มันเป็นสร้างครับ
ดึกดึกดึกกันดึกดึกดึก
เอาหัวไปลองหัว
พี่ได้ได้
อยากได้สร้างเขา
พี่วะ บัวมันจะฟัด เอา ฟังรุ่นนะ นั่นเลยผมขึ้นแม่เขา ว่าจะได้แต่ละลูก มาลูกมา เออ หล่อคนเล่นครับ หล่อคนหยอก
ไปหยังอีหล่ามักเทียนพรรษาไอ้หัวบ่ <laughs> ไอ้หัวถือเทียน
บางไอเต้วะ ไม่เต้วะ ไม่เต้ ไม่เต้แห้ง
ขอกลับซุ้มเลย
ก็เป็นตะสร้างแห้งเลยพี่น้องสร้าง หายากนะครับช้างแบบนี้ นานๆจะมี
อืม
เขาชอบคนนะ
อื
เขาชอบคน
ม ยิกดากมึงดากมันเป็นตายิกแท้
ถ้าเขาได้ติดใครได้ติดถ้าช้างแบบนี้ถ้าได้ติดควานจะเหมือนจุ๊บแจง ไปแล้ว
เฮ้ยไปให้ดอก ไม่อยากเรียนนั่ง
เดี๋ยวเราซื้อหัวไปเล่นน้ำไอ้ มีหน้าหัว
หัวเลยตรงนี้นะ
ที่มือที่
ว่าแม่นอาจารย์ไปมาเที่ยวขึ้นมาขึ้นมา
ดู เดินหาเต้อย่างเดียวเลย
พี่เต้เดินรถ
โมแม่ไอ้เต้กลับบ้านที่ห้องน้ำบ่
เป็นยังไง
เวลาผมมาสิผมลงมาไทยสิผมห้องโอ้มีเสียห้องเลย
เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสูมากันเสย
เหี้ยกว่าขาก็แจ้งให้เลยเหี้ยหายเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูฮะ ไม่กินอะไรเลยทีนี้เนี่ย
คนย่ามือ คนย่ามือ
มันก็ตาสร้างอีหลีเนาะ
แต่ว่าผูกโซ่นี่ช่างเลยเลย
คนย่ามือ คนย่ามือได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเกิดป่าช้าสองแฝดตามหาถึงป่าช้าใช่ครับ น้องเกิดที่ป่าช้านะครับ
มันเขียวโอ้ยอย่าดมลายเถอะมันเปื้อนมาแล้ว
ดมไปหาชื่นใจว่ะ ดมไอ้หัวน่ะ
เป็น
สร้างคนกินเรา
เป็นยังคือดม
เมาหา
ฝั่งนี้กินอย่าง
ฮะ พี่ชื่นพี่น้องบ่ลูกพี่ชื่นพี่น้องบ่ พี่ชื่น
แม่เขาจอยลงเนาะ
ฮะ
เส้นทองบ่
มีบ่ มีบ่ลูกพี่ชื่นพี่น้องบ่
โอ้เชิญมีเชิญมีน้อง
มีน้อง
แม่เขากิน
มาพี่แล้วมาพี่แล้วมาพี่แล้ว
ใหญ่ที่นมเนาะ อันนี้ก็ให้เขาเรียกกินมัน
เชิญมีน้อง ตุลาบอก
เอออย่าปนพ่อแม่ นั่น
แม่น่าจะไปทับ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 นะทับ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 
ตุลาตุลามาเร็ว
เออ
โอ้แต่มีจังสี่หยอกแต่มันมือเลย
ปลากับซุ่ม
ไอ้โน่นี่
โอ้ยแต่มือเศร้ากันยัง
สีขากัน
บ่ผมขี่ไปกินน้ำนั้น โอ้ยบ่กล้าขี่หรอกเลยระวัง
เอา
เอออยู่
คนเนาะ
พ่อใหญ่นี่ผู้ใดวะมาซุมื้อเลย
กับหัว
ยังไงแม่
มันสิฮักหลอดทอง
พ่อใหญ่สองคนนี่มาผู้ใดวะ
โอ้มีนางกินต้นอยู่วะ
ฮักหลอดทองเหรอ
เอาไปผู้สาวเอาให้พอเนี่ย
โอ้ ลองขับตลาด
คิดว่า
นอนทับกัน
บ้า ไม่ทับหรอ
มาเขา แสดงว่าจำหน่ายเตะอะไรอยู่นี่
ถอยมาลูกมาถอยมาแล้ว
ถ้าเป็นนาโนอยู่ข้างหลังเนี่ยต้องกระโดดหนีไว้นะ
เอ้ย
หมดแล้วเคยกินแล้วก็พูดเลย
มาดูน้อง ตุลา
ว่าแล้วพอแล้ว
ฮะจะบอกหวยแล้วพี่น้อง น้องตุลาจะใบ้หวย
เอาเลย เอานี่เอา
หัว
อาจารย์ตุลา เอาหัว
เทียนไหมเทียนไหมบ่ยอมถอยแล้วว่าเทียนไหม
เอาเทียน เทียน ชอบเทียนมากเลย
เพราะว่า มักก็ว่าจะเอาไปให้พี่บัวพี่บัวสิง่ายใหญ่ง่ายเงา
จะมุนอยู่ที่เทียน
อ่ะ ตุลาวันนี้ตีเอามาล่อพี่เต้
ถอยไปถอย
มันก็มาไอเตะแห้งแค่
ถอยมามาเดี๋ยวลุกมาเอาพี่มา
ติดคนใหม่
ยางไปไปนำ
เอาพี่เร็ว เอาพี่มา
กระทางมันน้องมันไหลเอาเองมันไง
เอาเก็บ
สั่งมาดิ
มาก็สร้าง
ไอเล็กบอกถึงใจหนูแท้
เก็บเก็บ
ปัญหาเลย
สั่งมาดิเมื่อไหร่เอา
เก็บ
ตามคนนี้เลยมันบ่
อีก
เอาจับ เอาบ่ดัน
เราไม่ได้
กินตัวไหนกินตัวไหนลูกกินตัวไหน
เนี่ย
เอาตัวไหนเลขยังนะหัวเลขยังนะเลขยังนะเฮ้ย
ว้า
บอก
ฮะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
เดี๋ยวจะไปเล่นเล่นเงาอย่างนี้อะไรจะไปหาเอาว่าเราเขียนเหล็ก
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
เลขยัง
ยังไงเนี่ย
เลขเจ็ดเพราะว่าเจ็ดไม่เห็น
เดี๋ยวค่อยไปหาน้ำก้นติ
ไม่เดี๋ยวเขามาเลือกเอาทีหลัง
เลขเจ็ด อันนี้เลขหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เออ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
เมื่อกี้นะ
แม่นเลขเจ็ด
เมื่อกี้เลขเจ็ด
อันนี้หก
โอ้
ตบหัวละ
หักกันได้ไหนนี่ เอาเจ็บเอาเจ็บเอาเจ็บเอากินเอากินเอาก็เร็วลูกกินเอา
มาเดี๋ยวมา มาอีก เจ็บมาเจ็บเจ็บมาจบ เจ็บมาเจ็บ
ต้องให้คนนั้นน่ะถือ
เอาใช่ไหมใช่ตรง
อย่าตีอย่าตี
เออ
เอาไม่เต้นนาที
เอากินเอา
เอาเต็มที่เลย
กินเอา
เต็มถังเอา
เป็นยังก็มากิน
ได้เลขเดียวติ
เลขเจ็ดเลขเดียว
ให้เลขเดียว
เฮ้ย
อันนั้นก็ห่วงแต่เทียนพรรษา
หยอกหยอก ตีเอ้ยหาเงินมาซื้อสั่งแล้วตีเอ้ย
เต้ดอกพันเช็ค
ตีเอ้ย
อยู่ช่วงล่างให้
หาเงินมาซื้อเอาสั่งเอาด้วยละ เต็งเลยแอป
แม่มัน
มีนามาแล้ว
มีหน้ามีหน้ากินแทนซะเนาะ
ง่ายมันควรพอเนี่ย
เอาลูกเอา เอากินละ เอาไม่นะเอา
ง่ายมันควรพอเนี่ย
บ่หยิบบ่หยิบ
โอ้ดีก่อน
มันเฮ็ดดอก มันเคยอยู่ฝรั่งเหรอ
เอาไม่นะเอาเอา
เอา
ไอ้บ่เป็นฝรั่งเลยไอ้เล่า
บอกเลย
ไปแล้วลอย
ไอ้เล่าไอ้บ่เป็นฝรั่งอันนี้ก็จะไปใส่
ง่ายที่งานมันเฮ็ดดอก
ตุลาตามอย่างเดียวเลย
มาจิมาจิมาจิมาไม่เอาทางมาจิมาคุณน่ะเร็ว
ตุลา
มุดใส่ของมาพี่
ตุลาตายตีเนี่ยเร็วตุลา เอาอีกเลขหนึ่งตีเอาจำไม่อีกเลขหนึ่ง
เอา มันจะ
บ่เอา
มา
ว่าเอา
บ่เอาแล้ว
147นี่น่าบ่74บ่
มักข้าวสวย
ที่ได้ประคองรับกับถึงว่าพี่ เตะเตะคุกขี่ทางหันเนาะ หล่นหลังไอ้คุกขี่คุกขี่นั่นหัวปวด
กินเอากล้วยได้ไหมกินเอากล้วยได้ไหม
อันนี้ว่าเป็นอย่างไร
เอาคือติดคนคักแท้
ตั้งทานยกขา
กินเอากล้วยได้ไหม
ถ้ามีคนใหม่เล่นจังซี่แล้วบ่ยอมกิน ก็สิเล่นจังซี่แหล้ว
บ่กินซ้ำ
คุณ
เล็กเล็กเล็กอาตะกร้าจับให้ตุลาจับดู
แล้วไปไหม เมื่อ
อาจารย์ตุลา
ไปแล้วไป
โอ้ถ้าบอกถูกนี่นะ
เอาไปเลย หน้าตรงนี้จะกลายตรงนี้น่ะ
มีหน้าเอาเบิดเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเก็บหางไปเก็บไปหนึ่งเลยพี่แม่ เก็บมาเก็บมามา
เลขให้ตุลาหยิบแน่ตุลาหยิบเด็ดตัวเดียวเอง
ตุลาตามไปแล้ว
โอ้ห่วงน้องตัวนี้ห่วงน้อง
อยากไปขอเอ้าเฮ้ยโอ้
ให้หยิบเอา
ไปเรียนน้ำข้น
บ่กิน
ไปเรียนน้ำข้น
มาอย่างอีก
ไปเรียนน้ำข้น ไม่กินด้วย
นี่เก็บเอา
แม่จับเอา